ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมนี่แว่นชิมาโน่ ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากเดี๋ยวดับเครื่องรถก่อนนี่ท่านผู้ชมชิมาโน่ออกแว่นมาใหม่นะตัวนี้เป็นแว่นนะครับแบบทรงสปอร์ตนะเขาเรียกว่าทรงอะไรวะ tactical หรอที่แบบว่าทางการทหารหรือว่าแบบชอบขี่รถชอบขี่จักรยานตกปลานะครับเหมาะสำหรับแว่นตัวนี้มากๆนะครับในราคา400กว่าบาทเนี่ยมันได้5เลนเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ไง นี่กระเป๋าใส่ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะมีกระเป๋าใส่มีถุงใส่มีที่เช็ดเลนนะครับที่สำคัญนะครับมีตัวเช็คด้วยว่าตัวนี้มันเป็น Power Light แท้นะครับนะอ่ะนี่ก่อนอื่นนะครับแว่นตัวนี้นะครับเห็นไหมนี่มันจะมีโลโก้ที่บอกว่าตัวนี้มันตัดแสงได้นะครับนะสำหรับใครที่แบบว่าใช้กีฬา extreme นะครับยิงปลานะครับนะยิงปลาหรือว่าแบบเวลาขับรถเนี่ยจะเหมาะมากๆนะสำหรับเลนส์ตัวนี้นะนี่ ก่อนอื่นนะครับวิธีเช็คเลนส์นะครับตัวนี้ถ่ายก่อนมันจะมองเห็นแค่ถนนใช่ไหมตัวนี้เป็นถนนนะนี่เส้นเหลืองนะเห็นไหม นี่ถ้าใส่แว่นเข้าไปเห็นไหมในกล้องเห็นไหม นี่
เห็นครับเห็น
เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ มันจะตัดแสงนะครับนะ ที่สำคัญมาผมจะเอาเลนส์ให้ดูนะครับว่ามันมีสีไหนบ้างมาดูใกล้ๆครับ นี่ ซองใส่เลนส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ที่ผมชอบใช้สีเหลืองครับตัวนี้ใส่ขี่รถมอไซค์ตอนกลางคืนนะโคตรเท่แล้วก็ที่สำคัญนะครับกันลมกันฝุ่นกันแมลงนะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสี smoke นะครับแต่ว่าจะออกเป็นแบบ smoke ใสๆนะครับนะนี่เห็นไหม นี่ เลนที่3นะครับต่อมาจะเป็นสีฟ้านะครับสำหรับใครที่ ใช้ขี่มอไซค์นะหรือว่าแบบเป็นเลนกันลมตัวนี้จะเหมาะมากนะนี่เลนต่อมาครับอีกสีหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือตัวนี้เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรวะ
สี
สีไอ
สนิม
โฮโลแกรมอะเห็นไหมเลื่อมๆนะครับสวยๆนี่ถ้ามองจากด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโคตรเท่เลยนะนี่ option ประมาณนี้นะครับ490 บาทนะใครอยากได้กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับแต่ว่า option ยังไม่หมดเดี๋ยวผมมาให้ดูต่อนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกันเหงื่อนะครับสามารถติดข้างในแว่นได้เดี๋ยวผมทำให้ดู
ได้ได้ได้
จะติดเข้ามาอย่างเงี้ยเวลา เราขี่จักรยานหรือว่าเราออกกำลังกายนะท่านผู้ชมเหงื่อมันจะมาติดเลนนะครับนี่มันจะป้องกันเขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้เหงื่อเราไปสัมผัสกับหน้าเลนนะครับไม่ต้องเช็ดกระจกบ่อยๆนะจะใส่ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับสำคัญเลยที่เขาให้มานะครับนะ เป็นสายครับเป็นสายนะสวยๆเลยสายมันจะคล้องด้านหลังนะจะเข้าแบบนี้คล้องด้านหลัง นี่เห็นไหมปึ๊บ ของด้านหลังนะครับ ในราคา 490 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะจ๊ะก็นี่ของแถมประมาณนี้นะครับคุ้มนะครับแล้วก็เป็นยี่ห้อชิมาโน่ด้วยนะครับชิมาโน่ก็ สำหรับสายจักรยานสายตกปลานะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่มันเป็นแบบอุปกรณ์ซับซ้อนแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ทางกีฬาเนี่ยชิมาโน่ถือว่าโดดเด่นเป็นแบรนด์หลักๆเลยแล้วกันนะตัวนี้ฝากไปด้วยครับ490 บาทกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับผม